สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกล ขู่ หลังซักฟอกรัฐบาล มีเรื่องส่งปปช.ฟันต่อ เย้ย ความนิยมตกหนักจนไม่กล้ายุบสภา นางสาวสิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคในฐานะหัวหน้าทีม เตรียมการอภิปรายแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ของพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายตามมาตรา 152 ระหว่างวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ว่า ความจริงพรรคเตรียมพร้อมเรื่องนี้มานานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 แล้ว หลายปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ได้ถูกแก้ไข หลายเรื่องเลวร้ายขึ้น ทำให้ถึงแม้ จะเป็นการอภิปรายทั่วไป เป็นการเพียงการซักถามข้อเท็จจริงรัฐบาล แต่ประเด็นปัญหามีน้ำหนักมาก เมื่อปัญหายิ่งหมักหมม การอภิปรายของพรรคจะแบ่งเป็น2พาร์ท โดยวันแรกนั้นจะอภิปรายปัญหาทางเศรษฐกิจ อาทิเช่น เรื่องค่าครองชีพ แพงทุกมิติ เกษตรกรเผชิญปัญหาปัจจัยราคาการผลิตสูงขึ้น และเจอกับปัญหาอื่นๆ เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ส่วนในวันที่ 2 มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและปัญหาใหม่ๆที่จะนำเสนอเป็นที่แรก ไม่สามารถที่จะรอให้ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ เพราะนี่อาจจะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ก่อนจะยุบสภา หลายๆเรื่องก็เพียงพอที่จะสามารถรวบรวมเอกสารหลักฐานไปยื่นองค์กรอิสระต่างๆเพื่อนำไปสู่การตรวจสอบ สอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป เมื่อถามถึงกรณีฝ่ายรัฐบาลไม่เตรียมวอลลุ่มรับมือการอภิปราย 152 ครั้งนี้ ประมาทเกินไปหรือไม่ นางสาวสิริกัญญา กล่าวว่าแม้รอบนี้ไม่มีการลงมติ แต่ตอนนี้นะมีคำถามที่รัฐบาลจำเป็นที่ต้องตอบมากมาย เตรียมให้พร้อมแล้วกัน ถ้าตอบไม่ได้ มายืน อึกอักต่อหน้าประชาชนคนที่ตัดสิน ได้ดีที่สุดไม่ใช่สสลงมติไม่ไว้วางใจแต่คือจะเป็นประชาชนที่จะเป็น ผู้ไม่ไว้วางใจรัฐบาล คุณตอบคำถามไม่ดี รอไปตัดสินอีกครั้งในคูหาการเลือกตั้งเหลือเวลาอีกไม่มากจะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งกันหมดแล้ว เหตุผลที่ไม่กล้ายุบสภาเพราะแบบนี้หรือเปล่า ความนิยมมันตกต่ำมากเหลือเกินแม้จะเห็นอยู่ว่ารัฐบาลเร่งเครื่องทำงานเข้าใจว่าปากก็บอกไม่กลัวแต่เอาเข้าจริงนั้น คงกังวลอยู่ อย่างเรื่องแก้ปัญหาน้ำมัน ก็ออกมาช่วงนี้พอดี คงเพราะ รัฐบาลรู้ตัว เมื่อถามว่ามีกี่เรื่องที่พรรคก้าวไกล เล็งที่จะนำไปยื่นต่อองค์กรอิสระอาทิเช่นปปช.เพื่อเอาผิดรัฐบาลหลังการอภิปรายทั่วไป แบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 นางสาวสิริกัญญากล่าวว่า ถ้าเป็นของพรรคก้าวไกลนั้น น่าจะมีอย่างน้อยประมาณ 2-3 เรื่อง ที่น่าจะเข้าข่ายนำไปยื่นองค์กรอิสระ ต่อไปในอนาคต ความคืบหน้าล่าสุดหมอวรงค์เตือนประยุทธ์ถ้ายังปล่อยให้แก้ระบบเลือกตั้งบัตร2ใบง่ายดายก็ช่วยไม่ได้จริงๆ 15 กุมภาพันธ์นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเขียนข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นทางการเมืองวิเคราะห์สถานการณ์ของรัฐบาลระบุว่า ด้วยความห่วงใยทุกอย่างกำลังถาโถมใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีทั้งปัญหาภายในและศึกภายนอก ในมุมมองที่ดูจาก คนนอก ลำพังฝ่ายค้าน ถ้าดูหลักคิดและการทำงานไม่มีอะไรที่น่ากลัวยกเว้นเขามีเสียงในมือที่พยายามแตะมือกับบางมุ้งในฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นปัญหาจึงเกิดจากศึกภายในของรัฐบาลท่านต้องยอมรับว่าการที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ 2560 ได้วางกฎเกณฑ์โดยเฉพาะระบบเลือกตั้งแบบบัตร1ใบเขาได้ศึกษาธรรมชาติของการเมืองไทยมามากพอที่จะวางหลักเกณฑ์เป็นแบบบัตรใบเดียว การที่ปล่อยให้รัฐสภาแก้ไขไปสู่บัตร2ใบ แบบง่ายดายจึงนำไปสู่ปัญหาที่มีการเขียนในเจตนารมณ์การยกร่างรัฐธรรมนูญ 2560 นั่นคือการตอบสนองต่อนายทุนพรรค เกิดมุ้งมาต่อรอง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ที่วัดได้จาก Corruption Perception Index ที่ร่วงจากอันดับ 104 ไปสู่อันดับ 110 ในปีล่าสุด ยิ่งเป็นการสะท้อนปัญหาทุจริต ทั้งระบบของประเทศ ข้อเสนอแนะที่เป็นทางออก ทั้งเพื่อรัฐบาลและประชาชาติ ขอให้ท่านจัดการปัญหาการทุจริตแบบไม่ต้องสนใจว่า ใครเป็นใครและวางระบบการเลือกตั้งเพื่ออนาคตของชาติไม่ใช่ของพวกพ้อง ท่านยังพอมีเวลาแม้ จะมีไม่มาก ท่าน ต้องกล้าตัดสินใจ ท่านต้องตั้งหลักดีๆและกล้าตัดสินใจทุกอย่างจะเข้าทางท่าน ประชาชนจะสรรเสริญเพราะมีแต่ประชาชนเท่านั้นที่ช่วยท่านได้ แต่ถ้ายังปล่อย ให้ไปในทิศทางที่กำลังเป็นอยู่ ก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับได้แต่ห่วงใยฐานะพันธมิตรที่ดีเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดเสี่ยหนูภูมิใจไทยโชว์260 เสียงชี้ชะตาประยุทธ์ คำถามจากฝ่ายการเมืองและประชาชนทั่วไปว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยออกมาบอกว่าสนับสนุนลุงตู่เต็มที่และมีเสียงถึง260 เสียง คำถามคือนายอนุทินชาญวีรกูลเอาความมั่นใจมาจากไหนว่ามีอยู่260 เสียง ถ้าเดินเข้าสู่การซักฟอกแล้วต้องมั่นใจ 100% การตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งของลุงตู่หลังจากนี้ จะเดินไปท่ามกลาง กลเกมของ260 เสียง ไม่ได้เป็นเพียงกลเกมทางการเมืองแต่เป็นกลเกมของพรรคภูมิใจไทยด้วยเพราะตัวเลขเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีผลกับสถานะ ความเข้มแข็งและการอยู่รอดของรัฐบาล เมื่อวันศุกร์มีการประชุมสบคชุดใหญ่และมีการหารือร่วมกันภายในกับ รัฐมนตรีทั้งในส่วนของพรรคพลังประชารัฐและในส่วนของพรรคภูมิใจไทยหลังจากนั้นมีข่าวออกมาว่านายกรัฐมนตรี คุยกับนายอนุทินว่าหนูช่วยหน่อยนะ วันนี้คุณอนุทินตอบคำถามกับนักข่าวที่ถามเรื่อง260 เสียงว่า เสียงสสในมือ260 เสียงไม่รู้มาจากไหนแต่จะพยายามทำให้มีเสถียรภาพมากที่สุด ยืนยันว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติภูมิใจไทยจะช่วยดูแลนายกต้องสนับสนุนนายกเต็มประตู ย้อนกลับไปเมื่อ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันนั้นอนุทินพูดชัดเจนว่ามีทางเลือกเดียวท่านอยู่ครบเทอม แต่ในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตอบนักข่าว ในเรื่องให้อนุทินมาช่วยด้วยหรือ ผมไม่รู้ว่าไปพูดตอนไหนจำไม่ได้ หนูช่วยหน่อยนะ ผมก็บอกทุกท่าน ทั้งจุรินทร์ในพรรคร่วมรัฐบาล หัวหน้าพรรคก็บอกให้ช่วยกันหน่อยนะ ในการทำงานให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองใดๆ เพราะทุกคนมีหน้าที่ของตนเองอยู่แล้ว ทุกพรรค ยังยืนยันในการทำงานร่วมกันต่อไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น